เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันบ้างนะครับ ภาพรวมในช่วงเช้าวันนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่เขาจะไม่เข้มงวดกวดขันนะครับ เพราะว่าล่าสุดครับทางด้านนายอำเภอเมืองเลยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบไร่อ้อย มีการกำชับเกษตรกรครับว่าห้ามเผาเด็ดขาด ส่วนตำรวจที่วังสะพุงก็ไปจับคนเผาไร่อ้อยรายแรกของปีได้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ตำรวจภูธรวังสะพุงจังหวัดเลยครับนำผู้ต้องหาวางเพลิงเผาทรัพย์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ไร่อ้อยบริเวณริมคลองสูบน้ำบ้านป่าเป้าตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ โดยผู้ก่อเหตุได้เผาไร่อ้อยของบิดาแล้วก็ลุกลามไปไร่อ้อยของเพื่อนบ้านครับ สร้างความเสียหายจำนวนสามแปลงและรถไถนาอีกหนึ่งคันรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจับกุมตามยุทธวิธีมีการใช้ไม้งามเนี่ยครับเข้าจับกุมตัวผู้ก่อเหตุขณะที่หลบหนีอยู่ภายในบ้าน ซึ่งทุกปีเมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งครับและก็ฤดูการเปิดหีบอ้อย จังหวัดเลยก็มีโรงงานน้ำตาลสองโรงนะครับและมีเกษตรกรปลูกอ้อยจำนวนมาก ก็มักที่จะมีการลักลอบทั้งเผาป่าแล้วก็เผาไร่อ้อยเพื่อส่งโรงงาน ก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งจังหวัดก็เลยใช้กฎหมายเข้มข้นเพื่อดำเนินคดีกับคนเผาครับ ขณะที่นายพยุงเหล็กดีนายอำเภอเมืองเลยพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการอาสาเคลื่อนที่เร็วและกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่บ้านห้วยตกตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลยบริเวณไร่อ้อยของชาวบ้าน โดยมีการกำชับให้ความรู้เรื่องของการตัดอ้อยสดครับ โดยนายอำเภอเมืองเลยบอกว่าได้มีการประชุมจัดตั้งทีมปฏิบัติการของแต่ละท้องถิ่นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลต้องประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ เมื่อเกิดการเผาขึ้นก็ต้องรีบระงับทันทีครับ และจะต้องมีทีมรับแจ้งเหตุด้วยเพราะว่าการเผานั้นผิดกฎหมาย ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับโดยเฉพาะที่อำเภอลับแลครับยังพบการเผาฟางข้าวอย่างต่อเนื่องหลังมีการเก็บเกี่ยวเสร็จเพื่อที่จะเร่งทำงานงวดต่อไป เพราะว่าชาวนาเขาก็กังวลนะครับว่าช่วงที่อากาศหนาวจะทำให้ข้าวออกรวงช้างอกช้าหรือที่เรียกว่าข้าวสะดุ้งหนาวสะดุ้งร้อนครับชาวนาก็เลยไม่อยากให้ข้าวออกผลผลิตในช่วงของฤดูหนาวจัดหรือว่าร้อนจัดนั่นเองครับ
ก็ต้องนำมาเตือนกันตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงปลายปีนั้นไม่สูงไปมากกว่านี้นะครับ
อืม
ค่ะ